Triton mivec นะ สเต็ปซิ่งนะ เต็มระบบนะคันนี้ ดูเบิ้ลตัดนะ ลูกค้าเอาท่อออกใต้รถนะ เราดูแรงม้านะก่อนจูนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะ แรงบิดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะ หลังจูนขึ้นมาสองร้อยเจ็ดนะแรงบิดห้าร้อยสี่นะ ก่อนจูนสังเกตนะช่วงต้นนะช่วงกลางนะ มีการตกนะของกราฟนะหลังจูนนะสูงขึ้นนะต้นกลางปลายนะ ได้ครบนะ